สวัสดีค่ะ Meera ค่ะ วันนี้ Meera อายุครบหนึ่งเดือนกับสิบวัน โอ้ดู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  ตอนนี้ร้องเก่งมากนะคะ Meera เพิ่งทานนมไปนะครับ เรอเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ ต้องการให้อุ้มนะครับ เพื่อที่จะได้นอน อืม ถ้าเป็นกลางวันต้องอุ้มนอนนะครับ ติดมือแล้ว หนูจะไปข้างล่างเหรอ ปวดท้องหรือเปล่าไม่ตาย คิดไปแล้วนะฮะ ก็คือว่าถ้า Meera ไม่ได้เลยเนี่ยครับ ท้องก็จะอืดนะครับ แล้วก็จะแน่น แต่คุณพ่อก็ทำเรือให้หนูเลยแล้วนะคะ อืม สะอึกไปแล้วด้วย อาการสะอึกของ Meera นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติหลังจากทานนมนะครับ คุณหมอบอกว่ายังไงนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ จากสิบถึงสิบห้านาทีก็หาย หรือวิธีก็คือ อุ้มนะครับ อุ้ม แต่คุณพยาบาลบอกว่าทานนมเข้าไปนิดนึง สาเหตุเกิดมาจาก อะไรนะ กระเพาะหนูขยาย เนาะ เวลาทานนมเข้าไป เนื่องจากหนูยังเด็กค่ะ กระเพาะ ลำไส้นี่แหละเนาะ หนูก็เลยขยายตัว ค่ะ อืม และสิ่งที่คุณแม่พบเมื่อวานก็คืออะไรนะคุณแม่ กระหม่อม ยุบเหรอ กระหม่อมบุบนะครับ หมายถึงว่ากระหม่อมด้านหลังของ Meera ค่อนข้างที่จะ อ่อนนิ่ม กระโหลกใช่ไหมอ่ากระโหลก เนื่องมาจากว่า ดูข้อมูลมาเขาบอกว่าเด็กนะครับทารก กระหม่อมข้างหลังยังจะไม่ปิดดีจนกว่าอายุ สองปีหรือบางคนถึงอ่าหลายปีนะครับบอกไม่ได้ แล้วแต่คน คุณพ่อก็ไม่ต้องตกใจแล้วนะคะ คุณแม่ก็ไม่ต้องตื่นเต้น <laughs> ทิตูทิตู จริงๆ โอ้ เหมือนแม่เลย กา แม่ต้องมาอุ้มแล้วล่ะคุณแม่ อืม มาดูขานะครับ ดูขา Meera ดูขา Meera อืม โอเค คุณพ่อไปแล้วนะคะ